Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือนะครับที่มีชื่อว่า Slash Quest นะท่านผู้ชมนะ ก็เปิดเล่นทั้ง iOS และก็ Android นะครับท่านผู้ชม เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยนะครับเป็นแบบเราเป็นอัศวินอะไรอย่างงี้นะท่านผู้ชมนะ ไปต่อสู้นะครับ มุมมองเนี่ยเป็นมุมมองด้านบนนะท่านผู้ชมนะมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ้าน้องๆ มาเล่นกันเลยนะครับฮาฟี ไป Yeah, very good. นี่มาและจ้า ภาพถือว่าโอเคนะมันเป็นภาพแบบแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ นี่ เอาอะ Yeah baby นี่เก็บมีดนะครับ เก็บมีดดาบก่อน ดาบของอัศวินนี่ ช่วยเอาฉันขึ้นมาหน่อยได้ไหมเนี่ย โอเคเอาดาบออกมานะครับ เอื้อ อ้าว อย่างนี้ก็แหลมดีครับ บอกเลย คุยกับเจ้าดาบก่อนนะ โอที่คุยกับดาบได้ด้วยว่ะตึงจัดเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอลดแสงจอก่อน แสงไม่สว่างโพด ตาจะแตก โอเค อ๋อ เหมือนเราเป็นใบ้นะ พูดไม่ได้หรือเปล่า อ๋อ หมุน โอเค ตรงนี้เป็นปุ่มกดเดิน นี่เป็นหมุนดาบซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมนะ อ๋อ เราต้องดูทิศทาง อ๋อ ดูทิศทางนี้เอา โอเค ระวังระวัง ระวังโดนแกะนะท่านผู้ชมนะ Very good โอ้ยรูปแบบการเล่นผมว่ามันยาก Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile เนี่ยนะครับ ประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น อยู่นี่อย่างนี้ เพราะว่ามันแบบการควบคุมทิศทางเนี่ยแปลกๆไปนะ แต่ก็พอได้นะครับ <coughs> ไม่มีอะไรยากเกินกว่า Big Coke No ตรึง No God อีกแล้ว สวย มันต้องไปที่ปราสาทนะ Castle ไอ้ยะเฮ้ย โอ้แสดงว่าดาบไปโดนอะไรน่าจะตุย นั่นไงว่าแล้วนี่มันฟันพวกนี้ได้ อ๋อเราเคลียร์ทางพวกนี้ได้ด้วยนะคนดูนะ แล้วตัดแล้วได้อะไรเนี่ยอ๋อไม่ได้อะไรเลย อ๋อนี่โอเคเราได้ตรงนี้ กระหม่อนไปอุ้ยตัดไม้ ให้เราไปไหน เดี๋ยว ไปทางนี้เหรอ โอ้เดินยากอยู่นะคนดูนี่ ไปฮะ Can you poke it นี่ very good ได้อะไรขึ้นมานะอันนึง ว้าล่ะฮิกอ๋อเป็นแบบแท่นตรงนี้นะครับโอเค ไปดูตรงนั้นเลย ตัว โอเค นี่เปิดสะพานขึ้นมานะครับ very good boy โอ้นี่ไงเจอ monster นี่ไงฟันแตกออกเป็นเสี่ยงๆ monster ถือยากอยู่นะคนดูนะ very good boy อี ไปครับไปฝั่งนี้ good job man ไม่ถึงนะครับโซรอง นี่ โอ้แถวนี้เต็มเลย นี่ทีมทางตรงสวยเวียงครับเวียงเวียง <laughs> นี่เนี่ยล่วงหมดครับเป็นไง monster ตัดพักแถวนี้ก็ด้วยเลย ปั๊บ เดินมาก่อนนะครับ Very good โอ้ได้ดาบยาวมาแล้วเสียบปุ๊บเปิดสะพานได้ Very nice ปั๊บนี่ดาบเราสั้นลงแล้วไปเดี๋ยวมันจะมีปุ่มกดเดินนะครับอยู่มุมล่างขวานะ กดปุ่มมุมอันเนี้ยมันจะมีเราควบคุมแค่ทิศทางการเดินนะว่าเราต้องเดินไปตรงไหนแล้วก็กดเดินไปนะครับ มันก็มีควบคุมทิศทางดาบนะซ้ายขวา นี่แบบนี้ เบงโอ้ยชน หิน very nice ไม่ได้อันนี้ติดโอเค อุ้ย อุ้ย โอ้โอ้ ไปโป๊กมันก่อนโอเค ก็เรียกว่าไปปั่นปรวนปั่นปรวน Another jobs nice เป้งเป้งเฮ้ย ปรับสะพานนะครับให้เราได้ข้ามได้นะครับ ไอ้สอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ เอาเว้ย ลงข้างล่างฝั่งนี้โอเค easy จัว จัวชัวจัด <laughs> ตัดแถวนี้ก่อนโอ้โอ้โอ้ชน ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ ปั่นอุ้ย สวยครับ ไหนมันมีทางยาวตรงไหน โอเคดาบเรายาวแล้วนะครับตอนนี้ ใส่แล้วหนึ่งอันต้องให้ครบ3อันใช่ไหม ผมจะเดินมาดูข้างล่างก่อนนะครับ ว่าเราพลาดอะไรไปไหม ตรงมุมนี้ โอเค เราต้องเดินไปด้านมุมบนตรงนู้นแน่นอนเลยนะเพราะว่า ดูจากทรงแล้วที่เราต้องเนี่ยเห็นไหมเดินหาก่อน จะโอ้ยหินไม่ใช่ หนามพวกนี้ระวังนะคนดูนะถ้าเดินชนเราน่าจะเลือดแตกนะครับ ว้ายว้ายว้าย เดินอย่างยากคนดูบอกเลย อุ้ย ตรงนี้หัวใจโอเคเก็บเลือด โอ้ต้องค่อยๆแตะอย่างก็เล่นเกม อย่างก็เล่นเกมแบบขับรถ เย้ very good boy นี่ โอ้กระเด็นมา เกือบไม่รอดเมื่อกี้นี้หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ปูนปูนพยายามมาเข้าไปลึกนะคนดูเลือดเราแตกเลยนะเนี่ย อ๋อไปไม่ได้ฝั่งนี้ต้องโอเคผมรู้แล้วไปฝั่งนู้น ดิฟจัดดิฟจัด เอาเว้ยโอ้ย ว้าวโอ้โหโดน What the heck ไปต่อเลยครับ โอเคไปกันต่อ โอ้ มีดาบยาวๆตรงนี้นะครับ ไม่ทำอะไรอ่ะคิดว่าน่าจะใช้ดาบเอาไว้รูดแน่นอนเลยนะคนดูนะอันนี้ ว้าบนี่ไงว่าแล้วเอาดาบไว้ข้าม สวยครับ โอ้แทงไอ้พวกนี้ได้ อ๋อมาช่วยมาช่วยโอเค กูดบอย คุยก่อนคุยก่อน ขอบคุณ เย้ นี่ตัวใหม่ very nice ไปครับทีนี้ วู้ฮู้นี่เสียบดาบก่อนเลยครับ very good ไปลุย เราต้องเดินไปตรงนี้นี่ใส่ เจ้าตัวลูกแก้วพลังงานไป3อันนะมันจะผ่านด่านได้นะครับโคตรเท่ เอาว่าแล้วก็เดินต่อไปนะครับเข้าไปเลย nice นี่ผ่านแล้วด่านหนึ่งนะครับ Good boy โอ้เกมใช้สเปคต่ำมากเลยนะ GPU ผมแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะ <laughs> โอเค confirm ไปด่านไหนต่อ ฝั่งซ้ายนี่มา confirm ซื้อของครับ เย่ คุยกับดาบก่อนนะฮะ Good boy อ๋อมันให้คุยอันนี้ให้เสร็จ อ๋อซื้ออะไรเอ่ยซื้ออะไรเพิ่มเนี่ย อ๋อช่องหัวใจโอเค ได้แค่นี้แหละ ไปไหนต่อ แล้วกลับมาใหม่นะโอเค ต้องมาที่แมปแน่นอนเลยนะ นี่ด่านต่อไป confirm วู้ฮู้ โกเทโกตึง ไม่แย่ไม่แย่คนดูเกมนี้ เอาอันนี้เสียบก่อนจ้วะ เปิดทางนะครับเปิดทางให้เราเดินไปได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไปไป โอ้ ยนี่เนี่ยเสียไปหนึ่งที กูดบอย แอสซื้อ นี่มาแล้วครับคนดูทางใหม่เรา ดาวออกมา เดินไปก่อนครับ วู้ฮู้ ไหนโอ้ย ไม่ถึงหรอตรงนี้ เอาดาบเราสั้นไปหรอวะ ปั๊บอ๋อมันมีตรงนี้อยู่โอเคมีซอยนี้อยู่ นี่ อ๋อเป็นทางสลับฝั่งได้แบบนี้โอเค ดึงดาบมา เย่เอเอไปเลยครับตอนนี้ รับรองว่าเซ็งรับรองว่าเซ็งตวัดดาบหนึ่งทีสวยสวยนี่ ลงมาครับ โกรธทีรีท้อเลยครับฮาฟี ปั๊บนี่เปิดทางได้ตรงนี้ จุ่มเบะเบะจุ่มเบะยาปุ่มเบะเบะ สวย ตื่นตื่นตื่นชวง ชวง ชวงเอ้ยชูเอ้ยโอ้โหเกือบตุยเลยนะเมื่อกี้นี้ถ้าเราฟันไม่โดนเนี่ย ไปไปไป เอาว่าอย่างตรึงโอ้นี่แมปใหญ่โอ้โห เวียงดาบก่อนนะคนดูนะ maybe อุ้ยอุ้ย เนี่ยถ้าเราโดนหินชนเมื่อกี้เนี่ยนั่นเลยนะมันจะ สะดุดนะ จัดการมัน นี่อุ้ย นี่แน่ เอาว่าจะพวกปีศาจนี่แน่ วู้ฮู้ยังรอยังตรึงเหยียบได้ไหมตรงนี้ไม่ได้โอเคต้องไปฝั่งนี้นะครับ นี่มันมีเมล็ดพันธุ์อยู่นี้ นี่ สวยไป เสียบดาบไปฮะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Slash Quest นะเป็นเกมแบบว่าแนวแอคชั่นผจญภัยนะท่านผู้ชมนะบนมือถือนะครับเปิดเล่นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างครับมีใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย